รูปม้ากำลังควบสูง 35 เซนติเมตรนี้ พบอยู่ในสุสานในยุคฮั่นแห่งหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่แหละคือม้าบิน ตัวหนึ่งที่จับพระทัยจักรพรรดิอู่ตี้ยิ่งนัก เส้นทางที่กองทัพฮั่นเดินทางสู่ดาวันนั้น ได้กลายเป็นเส้นทางค้าขายที่คึกคักในกาลต่อมา กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ม้าสวรรค์นั่นเอง เป็นตัวบุกเบิกการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ระหว่างจีนกับดาวัน ผู้คนที่เฟอร์กานาบอกเราว่า ตำนานของม้าสวรรค์นั้นยังคงมีอยู่ ดังนั้น เราจึงพากันไปที่ท้องทุ่งทางด้านตะวันออกของเฟอร์กานา เพื่อสดับตำนานดังกล่าวที่แหล่งของมันเลยทีเดียว เข้าสู่สาธารณรัฐครีกิสโซเวียตสังคมนิยม ณ ที่นี้ ทุ่งหญ้าแผ่ออกไปไกลสุดลูกหูลูกตา นี่คือถิ่นของชาวครีกิส ลูกหลานเหลนของชนชาวอาชาผู้กล้าแข็ง เป็นไปได้ว่า ณ ที่แห่งนี้บนท้องทุ่งนี้เอง ที่เมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว เป็นที่เล็มหญ้าและควบของม้าสวรรค์ทั้งปวง
Саламатсызбы? どうぞ降りてください。
ชายชราสองคนนี้เป็นชาวครีกิส ได้เล่าเรื่องม้าสวรรค์ให้เราฟัง
Саламатсызбы?
ม้าเหล่านี้วิ่งได้เร็ว แต่จะเร็วกว่านั้นก็ยังได้ เขาอธิบาย มันกินน้ำทีหนึ่ง แม่น้ำหรือทะเลสาบไอซิคูอาจจะเหือดแห้งไปได้เลย แล้วก็วิ่งได้ทนตามทุ่งตามเขานานนับเดือน โดยไม่ต้องกินหญ้ากินน้ำ ตัวเขาเองนั้นก็ไม่รู้เรื่องที่มันขับเหงื่อออกมาเป็น เลือด
Кайда тууган экен да, кумда.
แต่รู้แต่เพียงว่า
Туулганда кумда туулган.
มันสาบสูญไปจากเฟอร์กานาแล้ว
Этот конь вообще
この馬はですね、
первый раз этот конь родился, значит, Большой ущелье.
เครื่องแต่งตัวแบบพื้นเมืองของพวกเขา
А, да.
ก็ตัดเย็บเป็นชุดที่เหมาะสำหรับขี่ม้า
あっちはズボンで、
А, так,
こういうポールテンのようなね。
брюки.
ああ、なるほどね。
Да,
うん。
бархатные брюки, бак.
ちょっとおじさんね、馬に乗ってみてください。
คนเมืองครีกิส เขายังมีชีวิตอยู่กับหลังม้าจริงๆชาวอาชาที่เราได้พบนั้นอายุ71แล้ว แต่กระนั้นก็ยังควบขับได้ประดุจคนที่หนุ่มกว่าวัยนี้มาก จักรพรรดิอู่ตี้มิใช่บุคคลแต่ผู้เดียวที่จับอกจับใจกับม้าสวรรค์ หากแต่ชาวจีนในชั้นหลังๆก็ยังสรรเสริญม้านี้เป็นเพลงร้องเอาไว้ ดังที่บรมกวีจีนตู้ฟู่ได้พรรณนาไว้ดังนี้ อาชาแห่งดาวันอันลือชื่อ กล้ามนั้นหรือเกรงแกร่งแรงแข็งขัน โครงกระดูกก็เรียวเพรียวสมกัน กับในตาที่แน่นมั่นดุจธนู ฝีเท้าจับเยี่ยงลมพัดอย่างเร็วรวด ทางกันดารสามารถกวดอย่างยอมสู้ เป็นอาชาพารอบได้ทุกประตู วิ่งตามลูกไกลพันลี้ควบขี่สบาย